Mind&Nat
ว้าย
เออเออเออ
โอ้ยหล่น
บันนี่เธอไปทำอะไรบนต้นไม้เหรอ
ให้ตายเถอะ โอ้ยฉันก็แค่ปีนสอดส่องชาวบ้านชาวช่องเขาดูน่ะไม่รู้ว่าบ้านเจ้าหมีกลับมาหรือยังให้ตายเถอะมือเป็นอุ้งมืออย่างนี้ปีนป่ายไม่สะดวกเลยแฮะอายาย
เธอก็ใช้ความกระโดดสูงของเธอให้เป็นประโยชน์อย่างนี้ไง
อย่างนี้ดีกว่า
ว้าย
ว้ายหล่นอีกแล้วให้ตายเถอะกระต่ายนี่ปีนต้นไม้ไม่เก่งจริงๆเลยตัวอะไรมันถึงปีนต้นไม้เก่งอ่ะ
<laughs> ฮะบันนี่เธอ
ชายเกิลไงชายเกิลปีนเก่ง
เธอต้องเป็นลิงแล้วแหละฉันก็ปีนไม่เก่ง เธอลองสวมวิญญาณลิงดูสิ
งั้นเดี๋ยวบันนี่ลองเป็นลิงดูดีกว่า กระโดดอ่ะ
<laughs> โอ
ลิง้บันนี่พยายามทำตัวให้เป็นลิงแล้วชายเกิล
อ่า
มันยังไม่เป็นลิงเลยแฮะ
เพราะฉันว่าคงเป็นไม่ได้หรอกกระต่ายจะกลายเป็นลิงได้ยังไงกันเล่า
เอะเดี๋ยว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 มาแป๊บหนึ่ง
ไปไหนหรอ
ในบ้านฉันมีอันนี้อยู่นี่นาแป๊บหนึ่งนะเอ อยู่ไหนนอน้ำยาวิเศษซื้อก่อนลื้อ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 อ้าเจอแล้วนี่น้ำยาวิเศษอยู่ในลูกโป่งนี้ถอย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 เป็นลิงภาวนาให้ตัวเองเป็นลิงเป็นลิงเป็นลิงแต่ก็ฉันจะเป็นลิงแล้วนะ
จะเป็นได้จริงหรอ
เป็นลิง ชายเกิลฉันเป็นลิงหรือยัง
<laughs> นี่มันตัวอะไรเนี่ยบันนี่
เจี๊ยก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 อ่าปีนไม่ได้เฉย
นี่มันลิงใช่ไหมเนี่ย
ลิงจักจัก
แปลว่ารักจริงๆ
รักจริงๆว้ายชายเกิลเธอบอกรักฉันเหรอให้ตายเถอะ เอ๊ะ
<laughs> ว่าแต่นี่มันเธอเป็นตัวลิงเหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็กมาบอกรักคนอื่นได้ยังไงอันนี้คือลิงป่ะชายเกิล
เออฉันก็มองไม่ออกความจริงมันก็ดูเหมือนลิงอยู่เหมือนกันนะ
ฉันภาวนาให้เป็นลิง ฉันจินตนาการแล้วนะว่าให้เป็นลิงให้เป็นลิงให้เป็นลิงตอนนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นเป็นยุง
เป็นยุงผสมลิง
ชายเกิลฉันเป็นยุงเหรอ
ดูปากสิปากเหมือนยุงแต่ว่าเธอก็ดูมีขนมีมือเหมือนลิงอยู่นะ
ให้ตายเถอะ สรุปมันคือตัวอะไรเนี่ย
ยุงบวกลิงกลายเป็นมิง
ลิลุม ลิลุม
<laughs> เออว่าแต่บันนี่ทำไมอยู่ดีๆเธอไปสอดส่องชาวบ้านข้างบนนั้นล่ะ
เดี๋ยวกลับร่างเดิมแป๊บหนึ่งชายเกิลกลับร่างเดิม มาแล้ว โอ้ยชายเกิลเจ้าหมีหนีไปไหนไม่รู้ปิดบ้านปิดช่องไม่อยู่มาหลายวันแล้วเนี่ยบันนี่ก็แค่มาส่องดูว่าเจ้าหมีอยู่บ้านหรือเปล่าบ้านก็ยังปิดเหมือนเดิมคิดถึงคิดถึงเนาะ
<laughs> ใช่คิดถึงมากเลยอ่ะเจ้าหมีหายไปนานมากเลยไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่
นั่นน่ะสิไม่รู้จะกลับมาตอนไหนด้วย
มันก็เหงาเนาะเหลือแค่บ้านฉันกับบ้านเธอ
ให้ตายเถอะ ใช่ อืมชายเก้ากับบันนี่แอบคุยอะไรเกี่ยวกับเจ้าหมีอยู่
เอ๋
เอ้าชายเก้าเห็นรีบหายตัวก่อนดีกว่าเอ้ย
เฮ้ย บันนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างไร
เฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเมื่อ
เฮ้ยฉันเห็นอะไรขาวๆเมื่อกี้ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้เลยขาว
เมื่อกี้ฉันก็เห็นแล้วฉันก็หันกลับไปหาเธอแล้วฉันก็หันกลับมาอีกทีหายไปแล้วน่ะ
ๆนั่นน่ะสิชายเกิล เกือบไปแล้วนะดีที่ฉันมีชุดล่องหน นี่แน่ไอ้ใครตบหัวบันนี่เนี่ยชายเกิลชายเกิลแน่เลย
เอ๊ะ
นี่แน
เฮ้ย
่
ฉันก็อยู่กับเธอ
ทำไมต้องมาตบบันนี่ด้วย
โอ๊ย
ชายเกิลเธอนี่ใจร้ายจริงเลยฉันเพิ่งจะเสียใจที่เจ้าหมีไม่อยู่ นี่นะไอ้ใครเตะบันนี่ชายเกิลเธอนี่แน่นี่แน่อยู่หน้าบันนี่แล้วมาเตะบันนี่ทำไม
โอ้
บันนี่แกล้งบันนี่แค่นี้ก่อนอีกรีบหนีก่อนดีกว่าไปแล้วจ้า
เอ๊ะชายเกิลฉันได้ยินเสียงลุงแก่ๆ
ฉันก็ได้ยินเสียง
เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย
แต่ว่าฉันไม่เห็นใครหรือเราหูแว่วพร้อมกันน่ะ
แต่เธอเตะฉันใช่ไหมเมื่อกี้
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เธอก็เห็นอยู่นี่นะว่าฉันอยู่หน้าเธอแล้วฉันจะไปเตะเธอตอนไหนน่ะ
เอ๊ะงงวันนี้สงสัยตกต้นไม้หลายรอบ
ฉันว่ากล้ามเนื้อเธอกระตุกแล้วแหละ
สมองสมองไปหมดแล้วงั้นเราไปหาอะไรกินให้มันสดชื่นสักหน่อยดีกว่าไปร้านนี้ดีกว่าชายเกิลร้านที่ผู้ใหญ่เขานั่งกันน่ะ
<laughs> ร้านอะไรเหรอ
เอ้ยตามมาเถอะนะไปกันเถอะ
จ้า
ลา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 จะถึงร้านลับแล้ว
เอาชายเกิลกับบันนี่
เอ้า
เอ๊ะ
เอาลุง
ลุง เฮ้ย ลุงอยู่ทุกที่จริงๆเลยนะ
เอ้ยฉันก็แค่ผ่านมาตรงนี้นะเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้ชายเกิลเธอไม่รู้ติดโควิดหรือเปล่าเนี่ยฉันต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนเข้าใจไหม
เออเออเออ อ่า อ่าฉันก็ขอโทษลืมเว้นระยะ
ห่างสองเมตรสองเมตรฉีดยาหรือยังนะเธอน่ะ
สอง ฉีดแล้วฉีด
ไม่ไม่
ฉีดฮะ
หมายถึงบันนี่อ่ะยาพิษสุนัขบ้าฉีดหรือยัง
อะไรของลุงเนี่ยบันนี่เป็นกระต่ายบันนี่จะฉีดอะไรก็เรื่องของบันนี่ลุงนี่หาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า
อย่าอย่าเข้ามาใกล้ฉันเนี่ยโควิดมันน่ากลัวช่วงนี้อ่ะห่างๆไว้เลยว่าแต่จะมาซื้ออะไรร้านฉันเหรอ
เอาร้านลุงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอทำไมลุงมาอยู่หัวมุมเนี่ย
ฉันก็เปิดแฟรนไชส์ของฉันบ้างเนี่ยฮอตสดอก
โอ้ยไม่กินหรอกลุงฮอทดอกโอ้ยข้างทางบันนี่รับไม่ได้นี่บันนี่ต้องร้านหรูๆอย่างนี้แล้วค่อยไปซื้ออุดหนุนลุงนะโอเคไม่น้อยใจนะ
อ๋อ
เอ้ยตามใจเธอละกัน
นี่ชายเกิลร้านนี้เข้าร้านนี้เอ๊ะอิชนะใช่ตะโกนด้วย
อิชโรชัยเหรอ
อ่าตะโกนไปเลยตะโกนอะไรก็ตะโกนไปชายเกิล
มาแล้วจ้าได้ยินไหม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ส สวัสดีค่ะ
อืมคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชาย
ผู้ชายเกิลหมาตัวนี้พูดได้ด้วยแฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้หมาพูดเหรอ
เออไม่ว่าเธอไม่ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ทางนี้
เอ๊ะทางไหนหมาขยับปากยุบยิบอ้าวลุงอ้าวลุงเป็นคนพูดเหรอ
โอ้ยบันนี่
บันนี่ก็คิดว่าหมาพูดให้ตายเถอะ
นั่นปากเหรอครับ
เอ่อ
<laughs>
ปากก็ปากนะ
ไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับเนี่ย
เอ่อ
อันนี้มันอะไรเนี่ยอุ้ยเก๊กฮวยอุ้ยบันนี่ว่าบันนี่ไม่น่าจะรับประทานได้ครับบันนี่เข้าร้านผิดขอโทษด้วยครับอ่ะฉันไม่ใช่
เอ๊ะอะไรของเขานะครับเนี่ย
ไปเข้าไปผิดร้านผิดร้านร้านนี้ร้านผู้ใหญ่
อ่ะแล้วร้านไหนที่เธอบอกว่าเธอจะพาฉันมา
ร้านนี้ไงแต่เรายังเด็กอยู่เราเข้าไม่ได้
อ่า พวกเธอโดนไล่ออกมาละสิ
ไอ้ไม่ใช่ลุงบันนี่ออกมาเอง
ไม่ได้โดนไล่
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นนี่เลยโมโนคุมะเดินผ่านไปเดี๋ยวนี้เขาย้ายกลับมาบ้านแล้วเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอ๊ะอยู่
เนี่ยเพิ่งเดินกลับบ้านไปเดี๋ยวไม่เชื่อเธอไปดูดิแต่ตอนนี้เขาเป็นสีลุงด้วยนะหน้าตาแปลกๆลุงไม่ได้ทักหรอกเดินไวๆไปหลังไวๆลองไปดูที่บ้านเขาละกันเผื่อเขาจะอยู่
โอ้ยขอบคุณมากเลยลุง
เอ้ยจริงด้วย ขอบคุณมากลุงถึงโมโนคุมะมากเลยรีบไปหาดีกว่าไปแล้ว
อ่าเหมือนโมโนคุมะจะรู้ว่าเราคิดถึงน่ะ
ใช่
ชะแวบ ชะแวบ เออไอ้ไม่มีใครอยู่ อาจจะปั๊บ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 นี่มันบ้านโมโนคุมะนี่นาเฮ้ยไม่มีใครอยู่จริงด้วยไม่มีใครอยู่ คราวนี้ฉันก็วางแผนเอาโมโนคุมะ นี่วายเผลอกดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟื้นตัวแป๊บหนึ่งฟื้นสักทีอืมคราวนี้ฉันก็จะเอาโมโนคุมะตัวนี้ที่ฉันทำการทดลองเอาใส่ไว้ในบ้านช่วงนี้รู้สึกว่าชายเก่ากับบันนี่ชอบป๊อบอิทใช่ไหมเดี๋ยวจะทำว่าโมโนคุมะตัวนี้เนี่ยไปซื้อเสื้อป๊อบอิทสีรุ้งมาคราวนี้พอเขาเซอร์ไพรส์เราจะได้จัดการบันนี่กับชายเกิลได้อย่างง่ายดายเลยล่ะสิท่า <laughs> แค่คิดก็สนุกแล้วมานี่ก่อนมาเข้ามาในบ้านเลยละกัน อ่าเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วงั้นด็อกเตอร์อย่างฉันเพ่นก่อนดีกว่าหายตัวชวบ
โนคุมะมโนคุมะมโนคุมะบันนี่มาแล้วบันนี่มาแล้วชายเกิลก็มาด้วยเย่
ใช่ โมโนคุมะ
อุ้ยบ้านเปิดไฟด้วยชายเกิลบ้านเปิดไฟอยู่
เฮ้ยจริงด้วย
ว้าวโมโนคุมะจ๋าบันนี่มาแล้วคิดถึงมากเลยไม่เจอกันนานนมเนาะอุ้ยบ้านขึ้นลาเต็มไปหมดเลยเนี่ยไม่มีคนอยู่บ้านมันชื้นไอ้โมโนคุมะอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยเราเข้ามาในบ้านโมโนคุมะจะบ่นเราปะเนี่ยปกติจะต้องบ่นแน่เลยอุ้ยห้องนอนเปิดประตูอยู่ชายเกิลมาดูดิไม่มีแฮะ
โมโนคุมะ ใช่ เอเบ ขึ้นลาเต็มเลยจริงด้วยนะบันนี่ดูสิขึ้นลาทั้งบ้านเลย
ใช่ว่าแต่โมโนคุมะอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะ
ฉันว่าเราต้องลองตะโกนเรียกแล้วแหละโมโนคุมะต้องคิดถึงเรามากแน่ๆว้ายตกกระจาย
มโนคุมะจ๋า ว่ายมาแล้ว ทำไมรังแกชายเกิลอย่างนี้ล่ะนิสัยไม่ดีเลยเจ้าโมโนคุมะ อืม
โอ้ยทีวีทับ
ไม่ตอบแฮะชายเกิลเขาไม่ตอบชายเกิล
ว้าย
ว้า ย ชายเกิลชายเกิล
นี่
แย่แล้วแย่แล้ว
ใช่เมื่อกี้โมโนคุมะเป็นอะไรไปน่ะ
ฉันว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่โมโนคุมะมันเป็นร่างป๊อปอิทสีรุ้งด้วยชายเกิลยังมีผีเสื้อเหมือนร่างบันนี่ป๊อปอิทสีรุ้งเลยเหมือนร่างชายเกิลป๊อปอิทสีรุ้งด้วยฉันว่าต้องเป็นการทดลองของด็อกเตอร์แน่นอนเลยเพราะฉันได้ยินเสียงด็อกเตอร์เมื่อเช้าชุดสีขาวๆว้าบหายไปเลย
เฮ้ย จริงด้วยแล้วทีนี้ด็อกเตอร์รู้ว่าเราคิดถึงโมโนคุมะก็เลยทำการทดลองโมโนคุมะถือผีเสื้อใส่เสื้อลายป๊อปอิทมาด้วยนะ
ชัวร์ รู้ชายเกิลแต่ฉันเขาต้องมีสายสืบอยู่แถวนี้แน่เลยดีนะที่บันนี่เป็นกระต่ายปีนต้นไม้ได้ไม่ใช่ลิงบันนี่จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะ
กระเธอขึ้ลิฟ
นี่ บันนี่จะอยู่ตรงนี้ลาชายเกิลนี่จะอยู่ตรงนี้บันนี่ว่าบันนี่รอดแน่นอนเลยเพราะโมโนคุมะตัวนั้นเนี่ยมันวิ่งทะลุฝาผนังบ้านได้
เดี๋ยวฉันขอขึ้นไปด้วย
แล้วก็ทำไมเธอไม่อยู่คนละต้นกับฉันล่ะทำไมเธอต้องมาอยู่ต้นเดียวกัน
ฉันจะปีน อยู่ด้วยกันมันปลอดภัยกว่าน่ะ
โอ้ยงั้นก็รีบขึ้นมาก่อนที่โมโนคุมะจะออกมาเร็วโอ้ยชายเกิลเธอเหยียบหัวฉันอยู่นะ
เอาเหรอ
ฉันเดินไม่ได้
โอเคโอ้
โอเค
มาเร็ว
โอ้อะไร
มาเร็วว้าย
อะไรว้ายว้ายนั่นไงฉันบอกแล้วให้เราอยู่กันคนละต้น
โอ้ย
ชายเกิลฉันคิดแผนออกแล้วเราจะกำจัดโมโนคุมะป๊อบอิทสีรุ้งตัวนี้ได้อย่างไร
ทำยังไงหรอบันนี่
อันแรกเลยมันน่าจะชอบ pop it แน่เลยฉันเดานะฉันไม่รู้หรือว่ามันต้องการเราก็ไม่รู้นี่เราจะวาง pop it แบบนี้ล่อมันเข้ามาใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอา อาร์ พี จี ยิงใส่มันให้ตายไปเลยเย่แค่แผนของฉันคิดขึ้นมาเฮ้ยชัยชนะก็บังเกิดอยู่ที่เราแล้วชายเกิล
ฮ่า แค่เธอพูดอย่างนี้ฉันก็เห็นทางชนะแล้ว
ธรรมดาคนมันเก่งอ่ะบันนี่ไม่ได้หลงตัวเองนะแต่บันนี่เก่งอยู่แล้วอ่ะนะอุ้ยมันมาแล้วนั่นไงชายเกิล
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ย
อุ้ยมันต้องมาหา pop it ได้เลยอ้าวมันไม่มาชายเกิลเธอล่อมัน
ว้าย ว้ายว้ายว้าย
เธอล่อ
ว้าย
เธอล่อ
บันนี่
เธอล่อมาจาก
ว้า ยเร็วๆหน่อยส
อีกแลิ้
โอ้
ว ว้าย ชายเกิลเธอเห็นมันไหม
ฉันเห็นมันเข้าไปในบ้านนะ
บ้านใครนะ
บ้านเธอไง
ว้ายนี่มันบ้านฉันนี่เย้
แอ